โดยฤทธิบาล เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด พร้อมด้วยข้าราชการพระสงฆ์นิกรชาวตำบลนครสวรรค์ออก และชาวจังหวัดนครสวรรค์ ที่มาประชุมพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานถ้วยรางวัลการแข่งขันเรือยาวประเพณีปิดทองไหว้พระ ชิงถ้วยพระราชทานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ ห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่ออนุรักษ์สืบสานมานานกว่า สามสิบ ปี ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนครสวรรค์ให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้น ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ฝ่าละอองพระ
ธรรมธรปิยะปิยชโน เจ้าวาดวัดจอมคีรีนาคพรต และพระเถระเถระด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขณะนี้พันเอกอำนวยฤทธิบาลเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ประธานในพิธีเปิดกรวยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์ ได้ได้ทำพร้อมๆกันด้วยครับเอาละครับ ขอความเคารพพันเอกอำนวยฤทธิบาล เสนาธิการมณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ดประธานในพิธี